สวัสดีจ้า อยู่กับเซลล์พาวจากร้านหจกขวัญใจการเกษตร ศูนย์จำหน่ายรถยันม่าร์มือหนึ่งมือสองจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้พาวจะพามาชมโซลิก ยี่สิบหก แรงม้านะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยนะคะ ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล ยี่สิบหก แรงม้า สาม สูบเต็มกำลังค่ะ มีไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์คู่นะคะ มีความคมชัดสูง ส่องสว่างได้ไกลถึง ห้า เมตร มาพร้อมไฟท้ายที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ สำหรับประสิทธิภาพของ พี ที โอ นะคะ เป็น พี ที โอ คู่นะคะ ลดการสูญเสียในกลไกยิ่งขึ้น กินน้ำมันน้อยลง ช่วยลูกค้าประหยัดค่าใช้จ่ายได้ยิ่งขึ้นค่ะ คันหน้าที่ทำออกมาเป็นคันหน้าที่แข็งแกร่งเข้าโค้งได้อย่างสมดุล มีวงเลี้ยวแคบเลยนะคะสำหรับคันนี้ ประสิทธิภาพกระบอกสูบนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด ซีซีค่ะ รอบเครื่องยนต์กำหนดอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาทีนะคะ เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ ระบบคลัตช์เดียว หก เกียร์เดินหน้า สอง เกียร์ถอยหลังนะคะ สำหรับยางล้อหน้าอยู่ที่ หกขีดสิบสอง ยางล้อหลังอยู่ที่ แปดจุดสามศูนย์ขีดยี่สิบ นะคะ น้ำหนักตัวรถโดยรวมนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบ กิโลกรัมนะคะ สำหรับที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้เป็นการสาธิตทดลองเข้าร่องอ้อยนะคะ เป็นตัวโรตารี่ปั่นนะคะ ช่วยลดแรงงานลงไปนะคะ ลดค่าใช้จ่ายในการว่าจ้างนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้พาวก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษมาอีกแล้วนะคะ ลูกค้ารับรถเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ สามารถออกรถได้เลยค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อเป็นเงินสด หรือว่าจะออกผ่านธกสทางร้านก็มีส่วนลดให้นะคะ สำหรับลูกค้าที่จะเข้าสินเชื่อนะคะ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ รับจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะคะ สนใจแบบไหนติดต่อพาวเข้ามาได้เลยนะคะ